สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็จะทำนายแบบจัดเต็มนะคะ ทั้งในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ มีโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคเหมือนเดิมนะคะ การทำนายก็เป็นการทำนายรวมค่ะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวก่อนค่ะ ต้องบอกเลยว่าชาวเมษเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในเรือนชะตาอยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่คุณน่ะจะได้เก็บเกี่ยวและตักตวง นะคะ ผลของดาวพฤหัสบดีที่ยังอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะ และเดี๋ยวเขาก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วย คือ ยิ่งดีต่อในเรื่องเงินนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ใน เรื่องของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีเกณฑ์ที่ ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีนะคะ เขาเดินไม่ค่อยปกติไปจนถึงประมาณปลายเดือนมกราหกเจ็ด แต่พอพ้นมกราไปแล้ว ไปจนถึงกลางปีหกเจ็ดนะคะ ไปจนถึงเดือนกรกฎาเลย โอ้เขาจะเดินดีมาก เดินปกติแล้วก็เดินเสิร์ชเดินเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าช่วงนั้นแหละ ช่วงปลายมกราไปจนถึงกรกฎานะคะ จะเป็นช่วงที่ กอบโกยได้กอบโกยค่ะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินเนี่ยจะมีเข้ามาเลยโอกาสดีๆปังๆนะคะ ในช่วงนั้นจะมีเข้ามานะคะ ในส่วนของ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมาอยู่ในเรือนลาภะของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องงานก็ดี connection ดีๆนะคะ ยังมีเข้ามาหาคุณต้องบอกแบบนี้ นะคะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อเรื่องเงินนะคะ อย่างที่บอกไปว่าพฤหัสบดีนะคะ จะมาประกบกับ มฤตยูนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆเลย แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ การใช้จ่าย ทำสัญญาทำเอกสารธุรกิจธุรกรรมกับใครยังต้องดูแล ให้ละเอียดรอบคอบนะคะ สืบเสาะหาข้อมูลของคนที่เราจะทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินร่วมกันให้ดีนะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง ส้มเปิดไพ่สิบใบเต็มเซตนะคะ ช่ำๆเลย อ่ะ มาดูกัน เริ่มจากในเรื่องของงานกันก่อนนะคะ ในเรื่องงานจริงๆ ส้มมองว่าคุณ สามารถที่จะแบบว่า ปล่อยจอยกับงานได้ดีมากๆเลยนะคะ การทำงานทำธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาหมายถึงในช่วงปีหกหก มันทุกอย่างมันโฟลว์แล้วมันคล่องตัวนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย อาจจะมีบางคนนะคะ ชาวเมษบางคนนะคะ ที่ อาจจะ โดนเอาเปรียบในเรื่องงานหรืออะไรบ้างแต่คุณไม่สนใจนะ คุณปล่อย คือท่องคำว่าช่างมัน นะคะ คือแบบไม่สนใจ ปล่อยไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะแบบจิตใจมันดีอะจิตใจมันมีพลังงานดีๆนะคะ อะไรดีๆก็เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของ เอ่อการงาน ในส่วนการเงินน่ะ อาจจะมีการโดนโกงหรือโดนเอาเปรียบมาบ้างนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ ในบางคนในช่วงปีหกหก หรืออาจจะมีการโดน เอ่อขโมย ขโมยเงินมาบ้างนะคะเนี่ย ประมาณนี้ ในช่วงต้นปีหกเจ็ดค่ะ สี่เดือนแรกของปีหกเจ็ด Page of Swords นะคะ ในเรื่องงานอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจ แต่ในความไม่มั่นใจตรงนี้มันส่งผลดีก็คือคุณไม่ดื้อ คุณรับฟังคนที่ตักเตือนคุณ ในการทำงาน คุณรับฟังนะคะ มีคนไม่ชอบไม่อะไรคุณ คุณไม่สนใจ คุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และรับฟังทั้งคำติทั้งคำชมเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องดี หากคุณไม่มั่นใจให้คุณรับฟังและหาข้อมูลเยอะๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเลยนะคะ เรื่องงานส้มถือว่าดีเพราะว่าคุณไม่ประมาท ในเรื่องเงินยังต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือคนล่างเล็ก นะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณผอมๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นะ ยังต้องระวังการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินอยู่นะคะ คุณก็พยายามควบคุมรายจ่ายอยู่นะ นะคะ พยายามควบคุมดูแลรายจ่ายอยู่นะคะ ช่วงกลางปีนะคะ The Hermit หัวกลับ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องบางเรื่องนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เคลียร์ทั้งหมด อืม นะคะ ในเรื่องงานคุณรู้สึกว่ามันมีงานบางอย่างที่คุณอยากจะเรียนรู้ แต่ เหมือนกับว่าอาจจะยังหาตำราดีๆไม่ได้สักเล่มนะคะ หรือว่ายังหาคอร์สที่ถูกใจในการเรียนยังไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นในช่วงที่คุณกำลังหา หาที่เรียน หาที่พัฒนา เอ่อ ตัวเอง หาวิธีการเรียนรู้หลักสูตรกำลังอยู่ในช่วงหาอยู่ นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องเงินก็ยังต้องระวัง โดยเฉพาะชาววันพุธหรือชาวกันหรือคนอายุมากกว่าในบ้าน เป็นญาติญาติคนอายุมากกว่าเลย น่าเชื่อถือมาก แต่ว่า เขาก็อาจจะมาเอาเปรียบเราในเรื่องเงินได้นะคะ อืม บางทีมาขอยืม แล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงใช้แน่ แต่ไม่ใช้ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ความรู้สึกของคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ โดยรวม มีความไม่มั่นใจแต่ว่าไม่ยอมแพ้ค่ะ Queen of Swords หัวกลับ มีความไม่มั่นใจค่ะ บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งงาน หรือในบางคนอาจจะอยู่ในเส้นทางของการเลือกงาน แต่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ บางคนทำธุรกิจมากกว่าหนึ่งธุรกิจ แต่ก็ไม่ท้อค่ะ พยายามจะประคับประคอง ไพ่ควีนถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความแรงในเรื่องของการที่จะต้องการทำให้เป้าหมายประสบความสำเร็จ แต่ให้ระมัดระวังการที่คุณจะเครียดกับตัวเองมากเกินไป หรือกดดันตัวเองมากเกินไปด้วยนะ นะคะ ผ่อนปลนกับตัวเองบ้าง น่าจะดี อ่า นะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ The Fool มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ นะคะ ในเรื่องอะไรบ้าง ปลายปี สี่เดือนท้ายปลายปีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกับในเรื่องของเอ่อ บ้านใหม่ อ่า นะคะ โยกย้าย นะที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน โยกย้ายในเรื่องหน้าที่การงานมีแน่นอน นะคะ แต่ส้มจะบอกว่าก่อนที่จะโยกย้ายอะไรต่างๆก็ ก็เช็คให้ดีอ่ะ เออ ว่าโอเคไหม ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะว่ารีบร้อนเนี่ยอาจจะพลาดได้ ที่ใหม่อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เก่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตรวจสอบให้ดี เอาให้มั่นใจ ก่อนที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ อืม นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากความเบื่อของเรา ล้วนๆ ซึ่ง ซึ่งมันก็ถ้าเป็นแค่ความเบื่อ ยังไม่ควรย้าย เออ ประมาณนี้เลยนะคะ ส้มไม่การันตีว่าในสิ่งที่ย้ายอ่ะ มันจะดีจริงหรือเปล่า อาจจะอยู่ที่เก่าแล้วเปลี่ยนย้ายมุมในการทำงานก็ดีขึ้นแล้ว เออ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นแบบเปลี่ยนที่ทำงานนะ ในเรื่องของคนใกล้ชิดนะคะ คนใกล้ชิดเนี่ย มี support ในเรื่องเงิน ในเรื่องงาน ให้คำปรึกษาดีมากๆขึ้นไพ่สองถ้วย โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก จะมี partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะ หรือบริวารที่ดีมาช่วยงานอะไรแบบนี้นะคะ เจอคู่ค้าคู่ธุรกิจหุ้นส่วนที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่า ดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในเรือนลาภะนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเดินปกติแล้ว เพราะว่าส้มมองว่าทุกอย่างมันค่อนข้างโอเคมากๆเลย นะคะ ในเรื่องของการที่จะมีคนมา support นะคะ มาหุ้นส่วนดีๆนะคะ The Empress หัวกลับนะคะ อันเนี้ยให้ระมัดระวังในเรื่องงานคนลักษณะผิวขาวนะ คนลักษณะผิวขาวหรือรูปร่างอวบๆนะคะ ชาววันศุกร์ ชาวพฤษภ ชาวตุลนะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบ อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะ ถ้าเกิดเป็นหัวหน้าก็คือแบบ จะค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย เออ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย หรืออาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วกระทบ มีเอฟเฟกต์ต่อจิตใจของคุณในการใช้ชีวิตในการทำงานนะคะ นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ของคุณแม่ก็ได้ ก็ไปดูแลนะคะ เพศหญิงที่ดีจะเป็นเพศหญิงที่รูปร่างผอมนะคะ สีผิวแบบใดก็ได้ แต่ต้องผอมนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ จะ support คุณ ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์เลย จะ support คุณในเรื่องเงินในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานในเรื่องธุรกิจการงานดีมากค่ะบอกเลย นะคะ และไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นตัวคุณได้เหมือนกัน นะคะ ที่มีเงินมีทองเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะตั้งตัวได้เลยจากที่ผ่านเรื่องราวอุปสรรคมามากมายเนาะ ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะเข้ามา อยู่ในเรือนชะตาคุณอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย เจออะไรมามาก ตอนเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะสามารถตั้งตัวได้มีความมั่งคั่งได้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาที่ในช่วงปลายปีมีเกณฑ์เสียเงินกับในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ จะมีการพักผ่อนเออลาพักร้อนมีการแบบท่องเที่ยวให้ตัวเองได้ผ่อนคลายประมาณนี้เลยนะคะ ก็ก็เสียเงินไปกับเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายการท่องเที่ยวนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง The World นะคะนะ คือเงินเนี่ยก็ใช้ไปกับคนอายุน้อยกว่าลูกๆหลานๆนะคะ แต่ส้มก็มองว่าเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะให้โชคลาภคุณได้ หรือให้คำปรึกษาคุณในบางเรื่องบางอย่าง แม้ว่าเขาจะเด็กกว่าหรือเป็นบริวารคุณ นะคะ แต่ความคิดของเขาบางเรื่องบางอย่าง อาจจะเป็นความคิดที่ดี แล้วก็ปลดล็อกในสิ่งที่คุณสงสัยมาตลอดในเรื่องบางเรื่องก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักคนโสด ชาวเมษ ความรักคนโสด ก่อนหน้านี้อาจจะเจอความรักที่มีการปิดปิดบังบัง ความรักสามเศร้ามานะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกหกนะคะ แต่ส้มจะบอกเลยว่าในปีนี้คุณมีเกณฑ์นะคะ หลายคนมีเกณฑ์นะ จะได้พบอย่างที่บอกเนื้อคู่คู่บุญบารมีนะ เพราะว่าขึ้นไพ่สองถ้วย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะ พิจารณาให้ดีนะคะ ส้มมองว่าตัวคุณเนี่ย มีความไม่มั่นใจ เวลามีคนเข้ามาในปีหกเจ็ดเนี่ย จะมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่า เราจะพิจารณาเขาจนถ่องแท้จนไม่ถูกหลอกได้จริงหรือเปล่า แต่ในปลายปีคุณอาจจะกล้าที่จะเสี่ยง ดูสักครั้ง นะคะ อาจจะรับพิจารณาคนเข้ามาคบหา อืม นะคะ ลองเสี่ยงดูสักครั้ง เมื่อคิดว่าพิจารณาได้อย่างแบบถ่องแท้หรือว่าใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้ว นะคะ ส้มมองว่า ในเรื่องของความรักคนโสดให้ระมัดระวัง อย่าเข้าใกล้คนใจร้อน คุณมีความสับสนนะ ในเรื่องของความรักคือบางทีมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนหรือว่าเป็นความสับสนว่าควรจะมีแฟนหรือควรจะไม่มีดี เพราะว่าตัวคุณเองอะนะก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกัน ถ้าถ้า เข้ามาแล้วไม่เข้าใจคุณจริงๆก็อาจจะอยู่กับคุณได้ยาก นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือบางทีพอคุณถูกใจแล้วคุณใจร้อน และความใจร้อนนี้มันอาจจะทำให้คุณท้องนอกสมรสได้นะคะ ให้ระมัดระวัง อันเนี้ยอยู่ในไพ่ของโซนปัญหาในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้น ระมัดระวังการท้องนอกสมรสเพราะ มันอาจจะไม่โอเค เข้าใจใช่ไหม ถ้าท้องก่อน นะคะ ในเรื่องของการดูแลเรื่องของการอะไรมันอาจจะมีคนเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณอย่าเพิ่ง ลงตัวลงใจหาก ไม่แน่ใจนะคะ ให้ขอคำปรึกษาจากเพศหญิงที่มีอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นคุณแม่นะคะ หรือว่าพี่สาวอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนที่มีอายุมากกว่าผ่านประสบการณ์ในเรื่องความรักมามากกว่า ให้ปรึกษาเขาเลยนะ เขาจะมีข้อมูลดีๆ ข้อคิดดีๆให้คุณนะ ทำให้คุณผ่านพ้น คนที่ไม่บริสุทธิ์ใจกับคุณได้นะคะ คนมีคู่ค่ะ ช่วงปีหกหกมีการทำลับหลังนะคะ อืม ส้มก็ต้องบอกแบบนี้ว่าในบางคู่ มันมีเรื่องของการทำลับหลัง มีความรักสามเศร้า แต่ในบางคู่มันเป็นแค่เรื่องของ เอ่อ การที่ไม่บอกออกไปว่าคิดอะไรอยู่ มันเหมือนกับว่ามีกำแพงในใจซึ่งกันและกัน บอกไม่หมดแบบเนี้ย เออ นะคะ ส่วนในช่วงต้นปีเนี่ย มองว่า ต้นปีของชาวเมษในเรื่องความรักอะให้เราระมัดระวังการประชดประชัน คำพูดเล็กๆน้อยๆแขวะกันเหน็บกันอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังตรงนี้ นะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้อยากรู้ว่าแฟนคุณ สำหรับคนที่ยังอยู่นะ มีปัญหาความรักสามเศร้าแต่ยังอยู่ คุณอาจจะปิดตาข้างนึง เพื่อให้ ชีวิตมีความสุขขึ้น แต่ส้มมองว่าพอในช่วงปลายปีหกเจ็ดอะ ประมาณ เอ่อ สี่เดือนหลังอะ คุณอาจจะคิด ที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มานาน ถูกเอารัดเอาเปรียบในความสัมพันธ์ ส้มเชื่อว่า คุณจะปลดแอกตัวเองออกจากจุดที่อยู่ นะคะ แล้วก็ไม่กลัวอะไรแล้ว นะคะ กลัวแค่ตัวเองจะไม่ได้รักตัวเองเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะกลับมารักตัวเอง หลายคนจะกลับมารักตัวเองเลยนะคะ บางคนที่อาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ toxic เป็น เป็นเพราะว่ามีเรื่องของลูก อืม มีเรื่องของลูกที่ยัง ติดพันติดค้างเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องลูกประมาณนี้เลยนะคะที่ที่ยังตัดสินใจจะอยู่นะคะ ในบางคู่อยู่ด้วยกันดีเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น นะคะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะในบางคู่นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกส่งเสริมกันดีเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยต้องบอกแบบนี้และกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะอันนี้ดี support ดีเลย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่า เกี่ยวข้องกับราศีไหนอ่านะคะ ราศีที่อาจจะมีปัญหาหน่อยก็คือ กับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล กับชาวกันกับชาววันพุธประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องเข่าขานะคะช่วงปีหกหก หลังไหล่ นะคะ ส่วนในช่วงปีหกเจ็ดต้นปีนะคะ มีของมีคมให้ระวังของมีคมไมเกรน ไขมันนะคะ และในกลางปีค่ะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสายตาในที่มืดนะคะแล้วก็ พักผ่อนไม่พอมึนหัวอะไรแบบนี้ดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยเนาะ นะคะ ในช่วง ปลายปีส้มว่า สุขภาพดีขึ้นเพราะว่า ไปเที่ยวได้แหละ เออสุขภาพหลายท่านดีขึ้นนะคะสำหรับชาวเมษนะคะ โดยรวมถือว่าไม่ได้มีอะไรแรงนะส้มมองแบบนี้ นะคะสำหรับชาวเมษนะในเรื่องสุขภาพ โอเคมาดูกันในเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะทั้งปีเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าผู้หญิง ที่ขยันมากๆเลยทำงานหนักมากที่อยู่ใกล้ชิดคุณ และคนในครอบครัวค่ะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นคนต่างเพศนะคะ เลขนำโชคนะคะได้ สอง สาม สี่อ่ะสี่ สาม สองเรียงกันเลย สี่ สาม สอง สอง สาม สี่นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะไพ่ออราเคิลนางฟ้านางฟ้าเห็นอะไร อยากจะบอกอะไร ในเรื่องการใช้ชีวิตงานเงินความรักสุขภาพนะคะ distractions นะคะอย่าไปฟังสิ่งรบกวนมันมีสิ่งรบกวน คำพูดรบกวนนู่นนั่นนี่ มี นะคะไม่ต้องไปฟัง ถ้ามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับคุณ คำพูดของคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณไม่ต้องไปฟัง นะคะมันทำให้คุณเสียเวลา หลุดโฟกัสกับสิ่งที่ต้องจะทำ หลุดโฟกัสกับหน้าที่ที่จะต้องทำในแต่ละวันนะเออนะคะ Power of Angels นะคะ คุณมีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็น นางฟ้าที่อยู่ใกล้ชิดคุณจริงๆแล้วเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงนี่แหละเป็นเพศหญิง นะอย่างที่บอกไปเลยนะคะเพศหญิงที่ดีกับคุณนะผอม นะคะ ผิวสีผิวแบบไหนก็ได้นะคะ เขาจะค่อนข้าง support แล้วก็ให้กำลังใจหรือว่าแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตงานเงินความรักกับคุณได้ดีมากๆ เวลามีปัญหาอะไร นะคะ รับฟังขอคำปรึกษาจากเขาได้เลย นะคะ เขาพร้อม support คุณเลยนะ พร้อมจะแนะนำสิ่งดีๆให้ Angel of Wealth นะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมาถ้าเกิดว่าดูคลิปส้มอยู่เป็นประจำจะรู้เลยว่าเป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสามโลกเลยนะคะ ถึงได้บอกว่ารวยที่สุด ไพ่นางเงือกมีปีกนี้เป็นไพ่ที่แบบ มีหีบสมบัติด้วยนะคะ เป็นความมั่งคั่งอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นปีนี้ชาวเมษเตรียมตัวไว้เลย จะมีเม็ดเงินเข้ามาทำให้คุณสามารถตั้งตัวได้แล้วมีเงินเก็บ นะคะ รักษาเงินที่ได้รับไว้ให้ดี นะคะ เตรียมรอรับแรงกระแทกจากเรื่องเงินได้เลย จากเงินหนักๆได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ